สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ แอดไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ยูงทองลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับ “หงส์แดง” ลิเวอร์พูล เจ้าถิ่นของกุนซือมาเซโล เบียลซาเกมล่าสุดบุกไปพลิกล็อกเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองประตูต่อหนึ่ง ทำให้คว้าชนะในลีกมา สาม นัดรวด ตอนนี้อยู่อันดับ สิบ ของตาราง คืนนี้ยังฝากความหวังไว้กับกองหน้าตัวเป้าอย่างแพทริกแบมฟอร์ด ส่วนผู้มาเยือนของเจอร์เก้นคล็อปเพิ่งตกรอบฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ผลงานในลีก สาม นัดหลังสุดชนะรวด ตอนนี้อยู่อันดับ หก ของตาราง คืนนี้คาดว่าจะใช้แนวรุกอย่างดีโก้โชต้าโมซาร่าและซาดิโอมาเน่ย้อนไปดูผลงานเจอกันนัดแรกที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนลีดบุดหวิด สี่ ประตูต่อ สาม คืนนี้แม้ว่ายูงทองจะเล่นได้อย่างมั่นใจ แต่ “หงส์แดง” ต้องการชัยชนะเพื่อขึ้นไปอยู่อันดับ สี่ ของตาราง ผมมองว่า “หงส์แดง” มีดีพอที่จะบุกไปเอาชนะยูงทองถึงถิ่นได้อย่างแน่นอน ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Okay. Yeah.